เริ่มแรกเนี่ยต้องเกิดจากการที่ตั้งแต่สมัยเด็กเลยดีกว่าชอบมีความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีโปรแกรมเมอร์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอได้เรียนตอนปริญญาโทเนี่ย
อ่า อ่าฮะ ครับ
ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นนักวิจัย
อ่าฮะ
ที่ได้นำเอาเซ็นเซอร์เข้ามาใช้ในเรื่องของการฟังเสียงสิ่งต่างๆใช้การฟังทำความเข้าใจ
อ่า อ่า
คือก่อนที่เราจะไปใส่ปุ๋ยได้เนี่ยจริงๆแล้วเราต้องรู้ถึงในเรื่องของเช่นว่าดินมันเป็นลักษณะอย่างไรมีค่าอินทรีย์วัตถุอะไรในดินถึงจะเลือกใส่ปุ๋ยได้อย่างเหมาะสม
อ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วจะทำให้ productivity เนี่ยดีขึ้นมีคุณภาพดีขึ้นในเรื่องของผลผลิตไอ้ตรงนี้แหละค่ะเป็นโจทย์ที่
อืม อ่า
ListenField เนี่ยมุ่งมั่นที่ทำยังไงให้
อืม
ข้อมูล ดินข้อมูลจากดินข้อมูลจากสภาพอากาศเนี่ย
อืม ครับ
มาสามารถทำให้เกิด action ที่เหมาะสมหรือแบบว่าที่บางทีเราก็ใช้คำว่า
อืม
precision agriculture ก็คือเกิดจากการที่เราต้องเข้าใจกลไกเรื่องพวกนี้ค่ะเวลาเราพูดถึง
อ่า
infrastructure เราพูดถึงถนนใช่ไหมคะ
ใช่
สำหรับใน ListenField เนี่ยค่ะก็คือเป็นถนนที่เชื่อมโยง
อืม
ในข้อมูลมิติที่เกี่ยวเนื่องกับการเจริญเติบโตของพืชเกี่ยวเนื่องกับการวิเคราะห์เกี่ยวเนื่องกับการที่นำข้อมูลไปใช้ในการตัดสินใจ
อ๋อ อ่า ครับ
เราก็เลยมีในเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลตั้งแต่ในเรื่องของข้อมูลดินรู้ว่าดินมี คุณลักษณะอย่างไร
อ่าฮะ
รู้ในเรื่องของข้อมูลสภาพอากาศ
ครับ
นำเอาข้อมูลสภาพอากาศทั้งในอดีต
อืม อืม
แล้วก็ในเรื่องของการพยากรณ์ในฤดูกาลข้างหน้าที่จะมาถึง
โอ้
เพื่อจะทำให้เราเข้าใจว่า
อืม
อ๋อถ้าพืชชนิดนี้สายพันธุ์แบบนี้ถ้ามาอยู่ในดินลักษณะนี้
อืม อืม อืม
มาอยู่ในสภาพแวดล้อมสภาพอากาศแบบนี้
อืม
เขาจะตอบสนองอย่างไร
อ๋อ
แล้ว ในช่วงเวลาไหนบ้างเนี่ย
อืม
เราต้องให้การดูแล
อืม
เป็นพิเศษหรือในช่วงเวลาไหนบ้างเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของโรคแมลงจะได้
อืม ครับ
ให้การดูแลได้อย่างเหมาะสมถูกเวลาก่อนที่จะเกิดความเสียหายแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือในเรื่องของ
อ่าฮะ อืม อ่า
ทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีในเรื่องของ API การเกษตร
อ่า
ในประเทศไทยเนี่ยเป็นอยู่ยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะคะเราก็เลยคิดว่า
ครับ อืม
อย่างน้อยเราอยากจะเป็นหนึ่งในกลไกที่เข้ามาช่วยในการปรับเปลี่ยนในมุมของภาคการเกษตรโดยใช้ข้อมูลหรือจริงๆแล้วค่ะ
อ่าอ่า ครับ อืม อ่าฮะ
ที่คุณบัญชาพูดถึงในเรื่องของปุ๋ย
อืม ใช่
เราเหมือนอยากจะเป็นอะไรอะปุ๋ยชนิดใหม่ทางการเกษตรคือการนำเอาข้อมูลเนี่ย
อืมอืม อืม
มาใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการตรงนี้ค่ะ